สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้มาตามต่อ <laughs> แนวทาง ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะโอ้เซียนขุนไกรครับ <laughs> เปลี่ยนสายาใหม่เซียนขุนไกร
โอ้โต
มา แตกสนั่นเลยบ่ให้ตัวได้ก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมาน่ะ
ห้าสี่สี่เก้า
ห้าสี่สี่เก้าตัวฟันเลยบ่
สองสองนั่นแหละ
เออ
เอาซื้อที่ตัวมันดอกเป็นไปซื้อสี่ดอกดอกของคุณ
เออจะได้หลายตัวหลายอยากได้แขนแขนหลาย แต่ว่าเลขเข่าของเพื่อนเข่าหาซี่ซี่หาเนาะ
ห้าสี่มันออกกับสี่หากลับตัว
อ่าเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่า อ่า เปลี่ยนสายาใหม่แล้วพี่น้อง เส้นขาดปัดมันขาดคักโพดเนาะเอาเส้นขุนไกรซะ
อาจจะว่ามี
เนาะ อ่า เอาพี่น้องเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทาง วันที่วันศุกร์เนาะ
อืม
วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเซียนขุนไกรครับผมลาวพัฒนา อ่า สายตรงมากพอดีพี่น้อง มันนัดกันบ่พอกัน เนาะ ซับล่างกันก็เลย ถือว่าเป็นโอกาสดี เนาะก็เลยจะมาสัมภาษณ์กันสดๆเลยสำหรับตัวเลขแนวทางลาว เด้อพี่น้องเด้อเซียน ขุนไกรครับผม วันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้อง เอามาฝากเอามาตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน อ่า ชุดได้เจ๋งนะ
เก้าเจ็ดศูนย์สี่ตัว
ฮะ
เก้าเจ็ดศูนย์สี่
เก้าเจ็ดศูนย์สี่
อืม
เอา
เอาสี่ตัวเลยเอาสี่ตัวไปได้เลย
เล่า ลาวขุนไกรพี่น้อง ลาวขุนไกรได้พี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดครับ อ่า วางหัน สี่หาหาสี่ แตกไปที่เรียบร้อย เอาถ้าใครอยากวิ่งวิ่งตัวไหนนะ
เก้ากับศูนย์
ฮะ
เก้ากับศูนย์
ว่ายวิ่งหลายตัวแท้
เอาครับทั้งหมดทั้งรางตัว
ที่ โอ้ใคร อยากวิ่งอยากรูดพี่น้องวิ่งเก้า
เก้าล่างศูนย์บนตัว
โอ้ วิ่งเก้ากับศูนย์
อืม
อืม วิ่งเก้ากับศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อ เอา มีสี่ตัวบ่
เก้าเจ็ดศูนย์สี่
สี่ตัว เก้าเจ็ดศูนย์สี่
อืม
เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่
เออ
อ่า
เอาเอาคู่มันเอาคู่มัน
อ่าจับคู่
เก้าเจ็ด
<laughs> อ่า เก้า เจ็ด
เจ็ด
อ่า
เก้าแปด
เก้าแปด
เก้าสอง
เก้า สอง
ศูนย์สี่
อ่า
ห้าศูนย์
ศูนย์สี่ เอาศูนย์หาว่าอะไรบ่
จะมัก
อืม
ห้าศูนย์
หาศูนย์
อืม สองศูนย์หกคู่เหรอ
อ่าสองศูนย์
อืม
อ่า
แต่มามักกันเก้าเจ็ดศูนย์สี่นะมัก
โอ้ ส่วนตัวมักหลายก็เมียบ่
อ๋อหลายก็เมียหมดเลย
เต้
ต้องทางนี้วันนี้เมียเนี่ย
เต้ <laughs>
หาง่ายเข้าไปเยอะ
เอาเว้าหยอกกันได้พี่น้องเด้อส่วนตัวเพิ่นชอบก็คือเก้าเจ็ด
ศูนย์สี่
กับศูนย์สี่
อืมเก้าเจ็ดล่างศูนย์สี่บนละ
โอ้ อ่า
เน้นล่างไว้ตัวนี้
อ่า
ถือเทียนนาทีตัวเนี่ย
กลับได้บ่เก้ากับเก้ากับหกนี่กลับเป็นไปได้บ่มีโอกาสบ่
บ่บ่บ่เอาเก้าดิ
ฮะ
เก้าดิ
หกบ่เอาเอาเก้า
เอาเก้า
โอ้พี่น้อง
ก็ล็อกก็ล็อกสิบเอาสิบ
เก้าหลักสิบ
สิบล่างแหละ
โอ้เก้าเจ็ดนี่คือเน้นล่างวะเถอะ
เออล่างแหละก็เจ็ดเอาไว้เจ็ดศูนย์สี่ตัว
โอ้ถ้าอยากได้สามตัวก็เจ็ดศูนย์สี่เลย
ทีเดียวเลยแหละ
ป้าโทษ ไอ้ฮอดสี่ตัวพี่น้องบ้านนี่เล่า
วิ่งวิ่งเข้าวิ่งเข้าล่างศูนย์บนนั่นแหละ
อ่า โอ้ เอามา ฟังไปน้ำกันต้อนรับ เล่าขุนไก่พี่น้อง วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดเด้ออ่าวันพุธที่ผ่านมาสี่ห้าห้าสี่ เข้าเต็มเต็ม สั่งให้อัด สี่ห้ากับสี่เก้าวสัตว์พี่น้อง
ว่าจะเอากลับไปที่ตัวมันไม่ได้เอาเข้าหก
อ่า โอ้ อ่ามีหกคู่หกหางแค่นี้แล้วก็ชุดสามตัวชุดสี่ตัว
เท่านั้นนะ
อ่า โอ้ คือชุดนี้ เน้นเป็นพิเศษก็คือเก้าเจ็ดกับศูนย์สี่เนาะ
อืม
อืม มีเพิ่มเติมบ่
บ่บ่ทำละ
โอ้เอาซ้ำนี่ก็รวยแล้วบ่ อ่า
บ่ละทำละ
อ่าแต่ว่าเก้าเจ็ดเสี้ยนเป็นเน้นล่างเนาะ
ศูนย์สี่บน
อ่าศูนย์สี่บนสามตัวก็เจ็ดศูนย์สี่ได้พี่น้องเด้อ อ่าเก้าแปดห้าศูนย์เก้าสองสองศูนย์นี่คือตัวกันตัวรองเนาะ
อืมร่างเลยแหละ
อ่าเฮ้ยถ้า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 งบน้อยล่ะ
ตอนนี้เอาสองตัวเลย
โอ้
หกเจ็ดหนึ่งปีน่ะ
อ่า ถ้างบหน่อยก็เก้าเจ็ดกับศูนย์สี่พี่น้อง
อืม
อ่าหากว่าอยากเปลืองสตุ้งสตังเนาะแต่ว่ากะมันบ่แน่บ่นอนของเพิ่นกะส่วนมาก ถ้าออกจะออกตรงๆเนาะอ่าถือว่ากลับมาแล้วสำหรับอ่าลาวขุนไก่พี่น้อง <laughs> เนาะสำหรับใครที่รอรัฐบาลไทย กดรอไว้ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นท่านได้ฟันสามตัวอยู่ เนาะแต่ว่าขอเวลาสักก่อนเพราะว่าเวลาว่างบ่ตรงกัน เนาะ สำหรับ ชุดรัฐบาลไทยได้อพี่น้องเด้อ อ่า ตามมื้อนี้ สัมผัสเพิ่นก็คือเป็นแนวทางต่างประเทศครับ ลาวขุนไก่วันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อมาเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวยังไงก็จะติดต่อไปเด้อเด้อ
เออ
เอาสำนันละพี่น้องเนาะ
สบาย
เอาตั้งสั้นละพี่น้องเนาะใครที่รอสามตัวเซียนขาดปัดโอ้ไม่ใช่เซียนขุนไกรครับผม รอติดตามเหมือนกัน เนาะถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปก็จะได้ไปถ่ายทำ เนาะแต่มื้อนี้เอาตัวเลขแนวทาง อ่าเล่า สกอน มาแคปหน้าจอพี่น้อง วันพุธที่ผ่านมาแตกหาซีซีหาครับ เนาะ ผู้ใดมักตัวใดจับตัวนั้นได้พี่น้องเด้อ ใครอยากวิ่งก็วิ่งได้เนาะใคร อยากได้สี่ตัว อยากรวยแขนแขนถ้าอยากได้สามตัวก็ตัดจ่อลงมาพี่น้องเจ็ดศูนย์สี่ เนาะสลับกันไปสลับกันมาอยู่ในนี้แหละ เนาะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งสำหรับพวกไม่ได้เน้นก็เอาไปเบิ่งไว้พี่น้องเนาะพาเผื่อค่ากับเขากับน้ำแต่ว่าเพิ่นเน้นก็คือชุดนี้แหละพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง เนาะ อ่าเอา แคปหน้าจอเอาไปด้วยพี่น้องเด้อ ขอให้ เฮงๆปังๆทุกท่านครับผมสำหรับ อ่าลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดด้วยพี่น้องเด้อ เซียนขุนไกรครับผมกลับมาแล้วกับเลขสูตรเลขคำนวณ อ่า อ่าเห็นกันชัดได้ยังพี่น้อง เนาะอ่ะ มากระจัดคัดกับพานพี่น้องทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์อ่า บ่มีปักลิงใดๆทั้งสิ้นได้พี่น้องเด้อ เนาะทางช่องให้เป็นแนวทาง พี่น้องอ่ามาขัดเขาไม่เห็นอ่าหรือว่าเขาเจ้าถ้าอื่นเขาเจ้าเอาไปกะ ก็เป็นอันนั้นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าของทีมงานมีทีมงานมาแห้งกับมี มาแห้งพามวลมาแห้งม่วนชื่น เนาะเจี๊ยบหนึ่งหกขานี่แหละพี่น้องบ่มีหลายช่องดอก เนาะ ติดตาม ของแท้เท่านั้นเด้อเพียงเด้อช่องแท้ช่องจริงเท่านั้นเนาะเพื่อสนับสนุนทีมงานเท่านั้นพี่น้องขอบ่ขอหลายดอก ใน เอฟ ซี เขามาติดตาม เนาะเบิ่งเป็นกำลังแรงใจให้กัน กดไลค์กดแชร์ให้กันธรรมดา ว่าเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้บ่ใช่ว่าอ่ามันสิถูกหรือว่าบ่บ่ถูกพี่น้องแต่ว่าก็ให้เป็นแนวทางแค่นั้น ถูกก็ถือว่ามีโชคไป เนาะเฮาฟังเบิ่งคิดๆเบิ่งเร่งๆเบิ่งก็ได้แต่ว่าพุธที่ผ่านมาเพิ่นเข้า อ่างวดนี้นี่ล่ะพี่น้องตัวเด่น เนาะเอาขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม อ่าเฮงๆปังๆครับผมเรา